ออเดอร์แรกออเดอร์ใหญ่ของบุญรักษาฟาร์มค่ะทุกท่านปลาดุกหมักค่ะ20 แพ็คนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านแหม่มปวีณาชาแนลค่ะแหม่มและคุณตาเพ็ง กำลังทำปลาดุกค่ะทุกท่าน ปลาดุกที่แหม่มเลี้ยงไว้4 เดือนกว่าๆเนี่ยนะคะ4 เดือนเกือบ5 เดือนวันนี้แหม่มได้ออเดอร์ล็อตใหญ่ค่ะทุกท่าน แหม่มได้รับออเดอร์จากเพื่อนนะคะเพื่อนเปิดร้านขาย ช็อปเบทาโกนะคะ สั่งมา20 แพ็คนะคะแพ็คละครึ่งกิโลค่ะนะคะ แหม่มรักคุณตาเพ็งก็เลยแปรรูปผลผลิตนะคะแหม่มทำเสร็จแหม่มก็จะหมักแล้วก็แพ็คนะคะแพ็คถุงละ ครึ่งกิโล5 ขีดถึง6 ขีดนะคะประมาณนั้นนะคะส่งน้องเขา มีความสุขมากเลยค่ะทุกท่าน นะคะเลี้ยงปลา เลี้ยงกบแล้วมีออเดอร์เข้าเนี่ยไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยเลยนะคะ ควักขี้ค่ะควักไส้นะคะแล้วก็บั้ง3 บั้งนะคะเสร็จแล้วก็ล้างแล้วก็ หมัก นะคะหมักผงปรุงรสค่ะทุกท่าน หมักผงปรุงรสเสร็จแล้วแหม่มก็จะ แพ็คนะคะแพ็คใส่ถุง2 ชั้นนะคะ แล้วแหม่มก็ขายให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆที่โรงเรียนนะคะแล้วก็คนที่รู้จักนะคะสั่งมาประกาศขายทางเฟซ แล้วเพื่อนในละแวกก็สั่งมาออเดอร์มาแหม่มก็เอาไปส่งค่ะ นะคะ ตัวกำลังดีเลยนะคะเนี่ยเมื่อวานอ่ะตัวเล็กกว่านี้ที่แหม่มทำ นะวันนี้ตัวใหญ่มากใหญ่มากเลยค่ะ เมื่อเช้าแหม่มทอดนะคะอู้อร่อยมาก ปลาไซส์เนี้ยกำลังทอดอร่อยค่ะทุกท่าน ใหญ่เกินไปก็ทอดไม่อร่อยไซส์นี้กำลังกินเลยนะคะ นึ่งก็อร่อยนะคะแหม่มทอดด้วยแล้วก็นึ่งด้วยคุณตาเพ็งบอกว่าอร่อยมากกินกับน้ำจิ้มแจ่ว นะคะ จิ้มแจ่ว เดี๋ยวรอดูตอนแหม่ม แพ็คนะคะนี่ค่ะแหม่มทำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังล้างอยู่ค่ะทุกท่านนะคะล้าง อันนี้น้ำที่2แล้วนะคะอันนี้น้ำที่3แหม่มจะล้างอยู่ประมาณสัก4 น้ำค่ะทุกท่าน เนี่ยค่ะ พอล้างเสร็จนะคะก็จะสะเด็ดน้ำไว้แล้วก็หมักเครื่องค่ะ หมักผงปรุงรสนะคะหมักธรรมดา ปลาเนี่ยไม่ต้องอะไรมากนะคะหมักผงปรุงรสหรือบางคนเขาก็หมักเกลือเท่านั้น นะคะตัวโตมากเลยค่ะทุกท่านตัวโตมาก แหม่มล้างเสร็จนะคะล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทิ้งไว้จนสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปแหม่มจะเอาไปชั่งค่ะชั่งเพื่อที่จะได้ใส่เครื่องปรุงรสให้ถูกต้องตามสัดส่วนนะคะไปชั่งกันค่ะ ได้กี่กิโลเอ่ยมาดูกันค่ะ14 กิโลนะคะกะละมังแหม่มกิโลหนึ่ง ก็สรุปว่าแหม่มทำปลาได้ประมาณ13 กิโลค่ะนะคะหลังจากนั้นเราจะปรุงรสกัน แหม่มจะใช้ผงปรุงรสสำเร็จรูปนะคะในอัตราส่วน ช้อน1ช้อนพูนๆนะคะ1ช้อนพูนๆต่อปลา1กิโลค่ะ13 กิโลนะคะ1 2 3หลังจากนั้นก็จะเป็นซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ช้อนละ1กิโลนะคะอัตราส่วน คลุกเคล้าคนให้เข้ากันนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ปลาของเราก็ได้ที่แล้วนะคะแหม่มหมักได้ที่แล้วค่ะแล้วก็เราจะมาลงมือแพ็คกันค่ะแหม่มจะแพ็คถุงละประมาณครึ่งกิโลค่ะ 5-6 ขีดนะคะประมาณนี้ ก็จะชั่งค่ะ ก็จะใส่ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะนะคะประมาณนี้นะคะ1ถุง จะอาศัยถาดค่ะวางรองนะคะเพื่อเรียงปลาได้สวยๆนะคะ ประมาณ5ขีดนะคะ 5 ถึง 6 ขีดนะคะ จัดเรียงอย่างสวยงามเลยค่ะทุกท่าน เนี่ยนะคะ สวยไหมคะทุกท่านประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ถุงซีลสุญญากาศแบบเล็กๆไม่แน่ใจว่าจะแพ็คได้หรือเปล่า นะคะ เดี๋ยวเอามาเรียงใส่กระด้งไว้ก่อนค่ะ แล้วเราค่อยซีลทีหลังครั้งเดียวค่ะ แหม่มแพ็ค ถุงชั้นในเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ต่อไปก็จะซีลแล้วก็ใส่ถุงอีกหนึ่งชั้นค่ะ แหม่มก็จะเอาปลาใส่ถาดแบบนี้นะคะแล้วก็ซีลปลายตรงนี้ค่ะก่อนในขั้นแรกนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหมักปลาเนี่ยไหลออกไป เครื่องซีลเนี่ยแหม่มก็ซื้อมานานแล้วค่ะเป็น10 ปีแล้วนะคะ ปรับระดับไฟให้พอดีค่ะ ต้องใช้ถาดยกขึ้นนะคะ ถุงแพ็คของเราจะได้เป็นรูปทรงเหมือนเดิมค่ะสวยเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ พอใช้ได้อยู่นะคะทำครั้งแรกก็สวยอยู่ค่ะ ถุงสุดท้ายค่ะ ถุงสุดท้ายนะคะ การแปรรูปเพิ่มมูลค่าของผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยนะคะทำให้เรา ได้ราคาเพิ่มมากขึ้นค่ะทุกท่าน นะคะ เนี่ยค่ะ ปลาเราก็จัดเรียงสวยเหมือนเดิมค่ะ ต้องใช้ถาดช่วยค่ะ แพ็คสินค้าของเราจะได้มีรูปทรงเหมือนเดิมค่ะสวย เรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่านถุงสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราเอาปลานะคะไปแช่ฟรีซในตู้แช่แข็งค่ะ เนี่ยนะคะตู้แช่แข็งแหม่มที่ซื้อมา ได้ใช้งานแล้วค่ะทุกท่าน ฟรีซนะคะ อันนี้แหม่มใส่ลงไปสักประมาณ10 นาทีนะคะอันนี้เอาไว้เก็บไว้ทานเองที่บ้านเก็บไว้ทอดเพื่อทดสอบ รสชาติว่าโอเคไหมแล้วแหม่มก็เนี่ยค่ะ ซื้อน้ำแข็งไว้ถุงหนึ่งนะคะเอาไว้น็อกปลาน็อกกบค่ะ แหม่มจะวาง2 แถวนะคะ พรุ่งนี้เช้าก็จะแข็งเป๊กค่ะวางสลับหัวท้าย แถมไว้ข้างบนอีก2 ถุง เรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่าน ผลผลิตของบุญรักษาฟาร์มนะคะปลาดุกหมักค่ะ ปลาดุกหมักรสนะคะ13 กิโลของแหม่ม เรียบร้อยนะคะพรุ่งนี้เช้าส่งลูกค้า เอาละค่ะแหม่มลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแหม่มและบุญรักษาฟาร์มด้วยนะคะ ลาทุกท่านไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ